สำหรับเมื่อวานที่ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำว่า ใช้หลักการของ ไอ โอ ที คอนเซปต์ของ ไอ โอ ที ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆอยากเรียนหรืออยากศึกษา เกี่ยวกับ ไอ โอ ที ก็สามารถเข้าไปได้ที่จุฬา เอ็ม โอ โอ ซี นะฮะ โดยการพิมพ์เข้าไปที่ พิมพ์ในเบราว์เซอร์นะฮะ ว่า จุฬา เอ็ม โอ ซี J O O L A M O O C นะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คอร์สเรียนอ่าพอดีเลยฮะ มีการทำโครงงาน ไอ โอ ที ด้วย Raspberry Pi ภาคโปรแกรมนะ ห้าพัน ที่นั่งยังว่างอยู่ น้องก็คลิกเข้าไปดูก่อนก็ได้ฮะ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับ อันนี้เขาเริ่มลงทะเบียนวันที่ สาม มีนาคมนะฮะ กลุ่มเป้าหมายก็นิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปจำนวน ห้าพัน คน เกี่ยวกับรายวิชาก็ จะให้ความรู้เกี่ยวกับแนวคิดเชิงนามธรรมของ Internet of Things แล้วก็ ออกแบบสร้างต้นแบบ Internet of Things ชื่อ Robot Gardener นะฮะ Gardener ก็คือหุ่นยนต์ชาวสวนนะฮะ อย่างเป็นขั้นตอนผ่านการสาธิตการทำโครงงานในขอบเขตของการเขียนโปรแกรมในภาษา Python นะ ก็จะมีหลักสูตรก็จะมีการเขียนโปรแกรม Python ปูพื้นฐานการเขียนโปรแกรม Python นะ แล้วก็ จำลองการควบคุมตอบสนองต่อแสงและความชื้น อันนี้น่าน่าจะใช้ หลักการของ การควบคุมด้วยแสงและความชื้นที่ ในการนำไปจ่ายน้ำนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด ยังไงน้องๆก็ลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะสำหรับ มี โครงงานดีๆแบบนี้นะฮะ ก็สมัครก็ไม่ยากนะฮะ ก็ น้องก็แค่ลงกดลงทะเบียนเรียน แล้วมันจะมีให้เลือกว่าล็อกอิน ด้วย Facebook หรือว่าล็อกอินด้วย Microsoft Platform ถ้าล็อกอินด้วย Microsoft Platform น้องก็ กดไปที่ลงทะเบียนบัญชีใหม่ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อบัญชีอะไรตามที่เขากำหนดนะ เสร็จแล้วพอน้องได้ Account เสร็จแล้วน้องก็ล็อกอินสามารถเข้าไปเรียนได้เลยนะฮะ คอร์สนี้เปิดวันที่ สาม มีนาคม สองห้าหกหก นะฮะ ยังไงก็รอรอเข้าไปเรียนได้เลยนะฮะ ก็เป็น robot gadener พอดีด้วยนะฮะ ก็ต้องขอบขอบคุณให้เครดิตของ จุฬา เอ็ม โอ ซี ไปด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ